ขอยืมหน่อยดิ ไม่ใช่ นี่เรา โอ้ ของของเธอมันไม่เด้งอยู่แล้ว มันทำไงอ่ะ อ๋อ อันนี้อ่ะ กินโชว์หน่อยเลย อร่อยไหม ยี่
หวาน
หวานมาก
อยากไปแต่ไม่ค่อย
เราต้องกินแบบ หลายๆอย่างรวมกัน วางในโลกอยู่ มันจะหกไหม
โอ้ยเมย์มันเสียดายตังค์
<laughs> มันไม่หก มันไม่เสียดาย อ่า อืม อร่อยมาก หวานน้อย